อ่ะฟังไปแล้วฟังอีกรอบนึง เอา
นู่นเก็บใครไม่เก็บอ่ะ
แม่นกกาเหว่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 า
เก็บรวมกันดีๆ
ฟังแล้วยังอยากจะฟังอีกเนาะเขาบอกว่า
เอามาเก็บรวมกันศิลาเอ้ย
กาละครั้งหนึ่งนานมาเชิงเขาชายป่าอากาศดีดีต้นหมากรากไม้ใหญ่น้อย ก้านกิ่งผลย้อยใบเขียวขจี แม่กาเก็บหญ้าแห้งๆมาตกมาแต่งรวงรังอย่างดีตระเตรียมไว้ให้ลูกน้อยไม่นานอีกหน่อยคงมีคงมี
เก็บอันนี้ก่อน เก็บก่อน
นี่เห็นไหมทำรังให้ลูกแล้ว
เก็บก่อนแล้วค่อยเอามาอ่าน ได้ยินไหมศิลาเก็บของก่อน
ดังความตั้งจิตสมใจแม่กาออกไข่1 2 3 4ยังมีเจ้านกกาเหว่ามาแอบมาเฝ้ามองแม่กานี้ประเหมาะวันหนึ่งแม่กาโบยบินไปหาอาหารหลายที่แม่นกกาเหว่าสมใจ บินเข้ารังไปแทนที่แทนที่ออกไข่ตัวเองสองฟองจับจับจ้องจ้องเกินสี่เกินสี่จัดการกลบไข่แม่กาสองฟองดังว่าแทนที่แทนที่ แม่กาไม่รู้เรื่องราวกกไข่กาเหว่าอย่างดีอย่างดีแม่กาเฝ้าฟูมเฝ้าฟักแม่กาหลงรักไข่น้อยทั้งสี่กกไข่ให้ความอบอุ่นด้วยความระมุนละไมใยดี จนถึงวันที่ลูกนกโผล่หัวผงกออกจากไข่นี้แม่การักใคร่ลูกมากคิดว่าเกิดจากอุทรตนนี้แม่กาแม่คาบเอาข้าวมาเผื่อแม่คาบเอาเหยื่อมาป้อนอย่างดี ถนอมลูกเอ่ยกล่อมเกลี้ยงชูชุบดูเลี้ยงอย่างดิบอย่างดียามปีกเจ้าเอ่ยยังอ่อนคอแครแม่นอนอุ่นอกแม่นี้ ยามใดลูกเอ่ยผวาขวัญเอ่ยขวัญมาปลอบ แม่ปลอบทันที ปีกอ่อนแม่เอ่ยสอนบินหัดผกโผผินจนแข็งแรงดีหิวเอ่ยแม่พาสอนบินออกไปหากินทุกถิ่นทุกที่บินไปหาปูหาปลาแม่พระคงคาริมฝั่งวารี ปากน้อยของลูกก็ไซตีนเหยียบสาหร่าย ตรงนั้นตรงนี้กินกุ้งเอ๋ยลูกกินกั้งกินหอยกระพังแมงดาที่มี อุ้ยเจอนายพรานออกมาแล้วใครมาแอบจ้องจะกินลูกนกนะเนี่ย กินแล้วเจ้าเอ๋ยโผมาจับที่ต้นว่ามาต้นจำปีโผเอ๋ยโผบิน โผผินบินล่องเกาะกิ่งโพทองขมันขมี ฉันเอ๋ยหนอว่าฉับพลัน ฉับเอ๋ยหนอว่าฉับพลันยังมีนายพรานชร้ายชดีแอบมองแอบคิดจิตนำลูกกาต้มยำ ทำแกงรสดีหุยจะเอาลูกกาไปต้มยำแล้ว ยกธนูขึ้นส่องจ้องยิงลูกกาเกาะกิ่งเล็งยิงตาหยีเอาเตรียมยิงละ แม่เอ๋ยแม่กามาทันโอบปีกป้องกันลูกกาทันทีแม่กาลูกกาผึบผับกลางปีกขยับโผผินบินหนีรอดเอ๋ยแม่ลูกรอดตายแม่กกลูกใกล้กั้วเกลี้ยคุกคี จวบวันลูกเจริญวัย ลูกจึงได้บินจากแม่นี้ รักเอยหนอว่ารักนัก แม่รอลูกรักอยู่ที่รังนี้ อ้าว ลูกไปหมดแล้ว ลูกบินจากไปแล้ว เมื่อไหร่ลูกจะกลับมานะ แม่กาเหว่าเอ๋ย
อย่าเอาอีก
ไข่ไว้ ให้แม่กาฟัก แม่กาก็หลงรักลูกของตน